จ้าพ่ออยู่ข้างหลังนี่เลยจ้าใช่สบายดีสบายดีจ้ะ อยู่คนเดียวอะไร ก่อนอยู่คนเดียวกี่โมง พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่ข้างหลัง ลิ้นหนูเป็นแผลแน่ เจ็บมากแล้ว บางฝากสลามเลียงคงงามเนื้อเนา ลองแกงค่ะ เลือกได้รูปอ่ะเลือกได้ยังรูปอ่ะ หนูว่าจะเอารูปนี้ ไหนวะ นี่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  ใคร รูปที่มันชัดๆอยู่ไหนวะเมื่อกี้เนี่ยหาเจอแล้วล่ะมันไปไหนแล้วล่ะ พ่อครับคนนี้ผมจะนะ มันน่าจะชัด ที่สุดแล้วล่ะ ลงเตรียมหนึ่งสองหนึ่งสวัสดีค่ะ หายไปไหนมา เธอหายไปไหนมาสวัสดีจ้าคนสวยเธอหายไปไหนมาเธอหายไปนานมากเลย งานเยอะเหรอ สู้ๆนะ อยากไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวน้ำตก นัดกับนัดกับพี่ไว้ว่าจะไปเที่ยวน้ำตก วันนี้ยังไงมาไลฟ์ แชทหรือเขาหลอก รูปบอกแล้วว่าพี่อยากไปเปลี่ยนรูปได้นะ หรือไม่งั้นก็ ดี เอ็ม รูปหลังบ้านมาเพราะว่าเวลาตั้งโปรไฟล์อะ รูปมัน เวลาตั้งโปรไฟล์อะรูปมันเบลอ เราเข้าไปดูได้นะเราเข้าไปดูตัวเองได้ เวลาตั้งโปรไฟล์อะรูปมันเบลอแบบ มันเบลออะ ก็เลยก็เลยบอกแล้วว่าไปเปลี่ยนได้นะ ถ้าไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนได้นะรูปโปรไฟล์อะ ค่อยเปลี่ยนกลับก็ได้เพราะว่ารูปเนี้ยมันเบลอก็เลยรู้สึกว่าแบบ ครับเดี๋ยวแก้ให้อืมมันเบลอจริงๆ เอาไม่เชื่อลองถามพี่เขาได้นะว่ามันเบลอจริงๆไหม คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามด้วยนะคะ อาการเป็นไงวันนี้วันนี้ อาการเป็นไงวันนี้วันนี้โดนด่านะ วันนี้โดนด่า โดนโดนใครก็ไม่รู้มาด่าในไลฟ์ ส่งมาให้พี่ด้วยนะหลังบ้าน ได้ครับหลังบ้านถ้าหลังบ้านถ้ารอให้ รอให้ส่งช่างมัน หนูแคปไว้แล้วด้วยมันด่าหนูอะ ถ้าจะให้ส่งหลังบ้านอะรอลงสีได้ไหมรอลงสีด้วยไหมหรือว่าเอาแค่รูปนี้เลย ถ้ารอลงสีด้วยอะก็จะประมาณวันหนึ่งเพราะว่ามีคิวคนหน้าก่อนหน้านี้แล้วด้วย ประมาณวันหนึ่ง พี่มาไม่ทันทำอะไรกัน วาดรูปให้เขาไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวจัดการให้ อาชีพเสริมเหรอไม่วาดรูปให้เขาเล่นๆเฉยๆ จังหวัดไหนครับสุพรรณครับ อุ้ยคิ้วพี่ยาวเกิน <laughs> วาดคิ้วเขายาวมากอะ แปดเหลือสี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะทุกคน มีใครอยากให้วาดอีกไหม จะวาดแบบโลกๆให้แล้วนะ เพราะว่าแบตเหลือสี่เปอร์เซ็นต์ นี่อยู่สุพรรณเหรอนี่อยู่นนท์แต่เป็นคนสุพรรณ อุ้ยเขากดหนึ่งว่ะไวมาก เดี๋ยวหนูตามหนูตามแคปไว้ทุกเม้นต์เลยนะ แล้วเดี๋ยวหนูจะไปวาดให้หลังบ้าน คิดว่ากลับบ้านหนูเพิ่งกลับไปเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง วันอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วอะไม่ใช่อาทิตย์ก่อนนะอาทิตย์ที่แล้วอะ พ่อครับมันดึกแล้วบอกให้แฟน จะรั่วจะหลุดจะรั่วจะบ้า ทำไมผมพี่ฟูจังเลยทำไมผมพี่ฟูจังเลยคะ อุ๊ย หนูไม่ได้แพ้เสียงในหัวนิดหน่อย